เรียกได้ว่า ทำให้เขามั่นใจดีกว่าครับผมเลยเรียกมันว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วอะสำหรับการที่จะใช้ชีวิตในฐานะของการมีความรักก็ทำให้เต็มที่เลยผมก็ลุยเต็มที่อะไรที่ ทำได้ทำให้หมดเราใช้ชีวิตอยู่อยู่ด้วยกันหรือใช้ชีวิตที่มันแชร์กันอยู่แล้วมันโอเคครับมันลงตัวจริงๆผมก็ไม่ได้คลั่งรักนะแค่รู้สึกภูมิใจในตัวเขารู้สึกภูมิใจในในความรัก ของเราอะไรเงี้ยผมพร้อมแล้วแหละจริงๆแล้วผมพร้อมแต่งงานอะไรเงี้ยผมพร้อมอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าเราพร้อมคนเดียวไม่ได้เราต้องให้เขาพร้อมด้วย
อันนี้คือเก็บเงินรอแต่งงานยังไง
เออเร่งทำงานเพราะว่าหาสินสอดหรือเปล่า
ก็รอไปเรื่อยๆครับ <laughs> หมายถึงว่าถ้าเขาทำงานไปเรื่อยๆก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อรอแต่งงานนี่ต้องต้องต้องรอแบบเจ้าตัวเขาพร้อมด้วยนะครับเพราะว่าคือขอกันไว้ก่อนผมผมผมถือว่า ขอมั่นอะไรเงี้ยครับ ก็เรารักเขาอะไรเงี้ยครับเราเรารักกันเราเรา เรารู้สึกว่าเจตนามันมันโอเคแล้วทั้งหมดอะไรเงี้ยที่เหลือคือจะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องอื่นครับใช้ชีวิตกันไปทำงานกันไปถึงเวลาที่มันเหมาะสมเนี่ยยิ่งช่วงเวลาแบบนี้ผมว่าในการในการจะทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันต้องต้องดูสถานการณ์บ้านเมืองไปด้วยเพราะว่าเราใช้ชีวิตไม่ได้ปกติกันนะครับ
คือทำให้เขามั่นใจใช่ไหมว่าเป็นเขาแน่นอน
ใช่ครับอยากให้มั่นใจอยากให้มั่นใจว่าแบบ ใช้ชีวิตไปแล้วก็ทำงานให้อย่างมีความสุขอะไรเงี้ยยังไงเราก็เราก็ต้องไปถึงวันนั้นแน่ๆอะไรเงี้ยครับ
เล่าถึง moment ตอนที่คุกเข่าขอเขาแต่งงานนะ
moment วันตอนนั้นหน่อยเออ ไม่ตัด
ปกติมากเลยครับจริงๆผมแค่รู้สึกว่า มันไม่ได้มีอะไรที่ที่เป็นเรื่องแบบความแบบพิเศษไปมากกว่าแค่ผมรู้สึกอยากให้เขาอยากให้เขาได้ในทุกสิ่งที่ผู้หญิงคนหนึ่งควรจะได้รับอะไรเงี้ยครับ ครับ
เขาเขาพอรู้มาก่อนไหมคะว่าเราจะขอเขาอะไรอย่างเงี้ย
รู้ <laughs> รู้ผมเป็นคนปิดไม่เนียนใช่ ใช่ครับแต่ก็แต่ก็ถึง moment จริงๆก็ตื่นเต้นกันแหละครับครับ
เออวางแผนยังไงบ้างตอนนั้น
แล้ว เตรียมตัวไง
ไม่ได้เตรียมอะไรเยอะเลยครับ ซื้อแหวนก็พอแล้วครับ
เออ
<laughs> ครับผม
เป็นที่ไหนยังไงคะตอนนั้น
เอ่อสะพานพุทธครับผม
สะพานพุทธทำไมอ่ะทำไม
สงสัยดูหนังฝรั่งเยอะมั้งเนี่ยเขาชอบขอกันตามสะพานอะไรอย่างเงี้ย
เออ บรรยากาศใช่ไหมบรรยากาศ
ใช่เราก็ เราก็อินดี้กันมากครับเราไม่มีการเตรียมงานทีมงานอะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ย ก็ตั้งกล้องถ่ายกันเองอะไรเงี้ยเพราะว่าผมถ่าย vlog อยู่แล้วถ่าย vlog ถ่ายแบบ YouTube อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ไปถ่ายกันอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็คุยกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายก็เออขออะไรเงี้ยครับ
แล้วตอนนั้นเราพูดยังไงบ้าง
ไม่ได้พูดอะไรมากครับ
ว่าแต่งงานกันไหมอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อแค่บอกว่า เออ
เริ่มเริ่มยังไงเริ่มยังไง
เรา เออแต่งงานกันไหมแค่นั้นเลย
เออเขาตกใจไหมตอนนั้น
อะไรเงี้ย ก็อึ้งๆนะก็อึ้งๆอยู่
เขารู้แล้ว
เออ
อะไรเงี้ยครับแต่ก็ไม่มากหรอกครับเพราะว่าเหมือนรู้เขารู้เยอะกว่าผมอีก <laughs> ใช่
เหมือนมี sense ใช่ไหมเหมือนมี
เขาเขาเขาเล่าให้ฟังไงไหมว่าเขาจับไต๋เราได้ยังไงบ้าง
ก็จริงๆก็ก็บอกว่าก็รู้อยู่แล้วแหละอยู่ดีๆก็จะชวนไปซื้อดอกไม้อะไรเงี้ย
อ่าอ่า
ก็แบบอ่าโอเคโอเคแต่แต่อันนั้นมันไม่ได้สำคัญมากครับจริงๆมันสำคัญตรงที่ว่า ไอ้เรื่องระหว่างผมกับน้องเนี่ยเราค่อนข้างคุยกันตลอดเวลาเราค่อนข้างที่จะปรึกษาหารือกันแทบจะทุกๆเรื่องมันเลยทำให้ทุกอย่างที่ที่เราตัดสินใจทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันมัน private ยากมากครับมันหลบหลีกยากมากที่จะให้เขาไม่รู้อะไรเงี้ยครับ
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจถึงขั้นคุกเข่าขอผู้หญิงคนนี้แต่งงาน
ก็ผมรู้สึกว่า มัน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 ตั้งแต่ จุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมีความรักในครั้งนี้จริงๆผมเคยให้สัมภาษณ์พี่นักข่าวไปหมดแล้วว่า ว่า มันเกิดขึ้นยากมากในความรักครั้งนี้เพราะว่าเพราะว่าผมแบบ คิดคิดเยอะมากเตรียมการเยอะมากแล้วก็รู้สึกว่าถ้ามันไม่เจอคนที่เรารู้สึกจริงๆอ่ะเราก็จะไม่เริ่มมัน ก็จะไม่เริ่มแล้วก็คงไม่มีแล้วก็คงเฉยๆแล้วผมก็เลย ก็เลยเหมือนบอกว่าคือผมพูดเป็นกลางๆไว้เลยนะว่า ทุกในความสัมพันธ์เนี่ยการเริ่มครั้งนี้มันเริ่มต้นด้วยมันเริ่มต้นด้วย passion ของความรักที่ ที่เรารักเขาที่เราชอบในตัวเขาที่เรารู้สึกตื่นเต้นในตัวเขาอยู่เสมออะไรเงี้ยครับเราก็เลยเริ่ม แต่ถ้าพูดกันตาม fact ตามความเป็นจริงคือ เราไม่รู้จริงๆครับว่าเราจะรักกันไปได้ยาวแค่ไหนหรือเราจะเป็นยังไงเราไม่รู้เราแค่แบบอยู่กับทุกๆวันแหละฮะ เพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่า มันเป็นผมเลยผมเลยเรียกมันว่ามันเป็น เป็น last chance ครับ เป็นแบบโอกาสสุดท้ายแล้วอะสำหรับการที่จะใช้ชีวิตในฐานะของการมีความรักอยู่ในมืออะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เต็มที่เลยผมก็ลุยเต็มที่อะไรที่ ทำได้ทำให้หมด แล้วถ้าเกิดว่ามันประสบความสำเร็จมันก็ดีอยู่แล้วถูกไหมครับถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จเราก็เข้าใจ
คืออยาก
แค่นั้นเอง
อยากใช้ชีวิตกับอาหลีแล้ว
ใช่ครับผมผมผมรู้สึกว่าเขา เราเราใช้ชีวิตอยู่อยู่ด้วยกันหรือใช้ชีวิตที่มันแชร์กันอยู่แล้วมัน มันโอเคครับมันลงตัว
หลังจากขอแต่งงานไปแล้วคลั่งรักกว่าเดิมไหม
ก็เหมือนเดิมนะครับ <laughs> จริงๆผมก็ไม่ได้คลั่งรักนะ
เออ
ผม ผมแค่แบบ แค่รู้สึกภูมิใจในในในตัวเขารู้สึกภูมิใจในในความรัก ของเราอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยพูดเพราะผมเป็นคนพูดตลอดอยู่แล้วผมเป็นคนถ้ามีผมก็ก็ชัดเจนของผมอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
มีแผนไหมคะว่าจะจัดเมื่อไหร่ยังไงอีกเท่าไหร่
เอ
มองไว้ยังไงบ้าง่สำหรับเรา
อ ถ้าจุดเริ่มต้นเลยนะครับคุยกันไว้ประมาณ สามปีครับ
อีกสามปี
สามปีเพื่อให้น้องได้ทำงานให้น้องได้เติบโตในสายงานของเขา
อ่า
ให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาไปก่อนแต่ว่าส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็ผมพร้อมแล้วแหละจริงๆแล้วผมพร้อมแต่งงานอะไรเงี้ยผมพร้อมอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า
ให้น้องได้ใช้ชีวิต
เรา เราพร้อมคนเดียวไม่ได้เราต้องให้เขาพร้อมด้วยเราต้องให้เขาได้ได้เติบโตด้วยน้องกับผมห่างกันตั้งสี่ปีอะครับ
เออ
ผมว่าสี่ปีมันก็คือมีอะไรหลายอย่างที่เขาต้องเจอเหมือนกันในชีวิตอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขาด้วยเหมือนกันครับ
ถือเป็นการตีตราจองไว้ก่
เรียกได้ว่า ทำให้เขามั่นใจดีกว่าครับทำให้เขาทำให้เขารับรู้ว่าว่าเรารักเขานะว่าเราจริงใจต่อเขามากมากๆอะไรเงี้ยครับ แต่ตีตาจองตีตาจองไหมผม ผมคงใช้คำว่า เราถือครองความรักร่วมกันดีกว่าครับคงไม่มีใครจองใครแต่ว่าแต่เราซื่อสัตย์เราเราเอาใจมาเอาใจมาแลกกันครับ ครับ